สวัสดีครับ ผมชื่อสิงห์สุจริตนะครับ รหัส 5403721 นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง iCloud นะครับ ก็คือ iCloud คืออะไรนะครับ iCloud หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า Cloud Computing นะครับ ก็คือการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆนะครับ เป็นลักษณะการใช้งานแบบ PC แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนนะครับ โยนข้อมูลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไปบนระบบ Cloud ซึ่งระบบ Cloud จะทำหน้าที่จัดสรรปันส่วนทรัพยากรนะครับ ให้กับผู้ที่ต้องการใช้งานโดยจะทำงานในรูปแบบเว็บแอปพลิเคชันนะครับ โดยข้อมูลทั้งหมดนี้จะถูกเก็บไว้บนเซิร์ฟเวอร์ของผู้บริการนั่นก็คือ Apple นะครับ ส่วนคำว่า iCloud นะครับ ก็คือเครื่องหมายการค้าของ Apple นะครับ แค่นั้นเพื่อที่จะทำให้จดทะเบียนได้ง่ายและเป็นเอกลักษณ์นั่นเองนะครับ iCloud เป็นสัญลักษณ์หรือลักษณะของการทำงานของผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านผู้ให้บริการใดบริการหนึ่งอย่าง Apple นะครับ กับผู้ใช้โดยผู้ให้บริการจะแบ่งปันทรัพยากรเช่นพื้นที่เก็บข้อมูลให้กับผู้ใช้งาน โดยไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกเราก็สามารถดึงข้อมูลออกมาใช้ได้ตลอดเวลา ก็อย่างที่บอกนะครับ หากว่าเราไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตเอาไว้นะครับ iCloud ของเราก็ไม่สามารถใช้การได้นะครับ การใช้งาน iCloud นั้นเราต้องสามารถใช้งานผ่านเว็บแอปพลิเคชันนะครับ หรือหน้าเว็บผ่าน icloud.com และใช้งานบน iProduct iPad iPhone iPod iMac ต่างๆ ที่เป็น iOS 5 ขึ้นไปนะครับ เนื้อที่บน iCloud นะครับมีเท่าไหร่นะครับ ก็คือ Apple หรือ iCloud.com เนี่ยนะครับ ให้เนื้อที่บนก้อนเมฆหรือ Cloud ฟรีแค่5 GB เท่านั้นนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ iProduct หรือ iOS 5 ทุกๆ คนเลยนะครับ และหากให้ใช้เนื้อที่5 GB นี้ไม่พอเก็บนะครับ ก็คือยังไม่พอเก็บทั้งอีเมล music วิดีโอ save เกม photo stream ก็สามารถอัปเกรดเพื่อให้เป็น 10 กิกได้นะครับ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็เริ่มมาดูที่ 10 กิกก่อนนะครับ 10 กิกก็จะเริ่มราคาที่ 20 เหรียญนะครับ 20 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ลองคูณ 30 กว่าเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ 20 กิกตกอยู่ที่ราคา 40 เหรียญต่อ 1 ปีนะครับ แล้วก็ 50 กิกราคาก็เป็น 100 เหรียญต่อ 1 ปีนะครับ ถ้าเกิดใครที่ใช้ข้อมูลเยอะๆ หรือมีการเก็บข้อมูลเยอะๆ ก็ลองเพิ่มอัปเดตกันดูนะครับ ทั้งนี้นะครับใน itennews.com นะครับ เห็นว่าแรกๆ คงจะใช้ได้ไม่ได้พอไม่มีปัญหานะครับสำหรับเนื้อที่ฟรี5 GB นะครับ แต่หลังๆเนี่ยการเก็บข้อมูลของคนเราเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นรูปเอ่ยเพลงเอ่ยหรือสิ่งต่างๆที่เราชอบเก็บไว้นักหนานะครับ แล้วก็แชร์กันภายในตัวเครื่องของเราเองก็คือ หลังๆเนี่ยการใช้ข้อมูลคงจะเยอะขึ้น มีสิทธิ์ไม่พออาจได้มีควักกระเป๋าจ่ายค่าเซิร์ฟเวอร์ iCloud เป็นแน่นะครับ และนี่แหละครับคือความสามารถและคุณสมบัติต่างๆของ iCloud หรือ Cloud Computing นั่นเองครับ ครับผมขอจบการนำเสนอว่า Cloud คืออะไรเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ